สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์ ฝนตกหนักเลยครับ วันอาทิตย์นี่เป็นวันหยุดนะ ถนนเลยโล่ง สภาพของจังหวัดลำพูนนะครับ แถวนิคมอุตสาหกรรมลำพูน ส่วนทางนี้ เชียงใหม่ครับนะเชียงใหม่ก็โอ้โห มืด นะ ตรงหน้าจอนี่ก็แถวดอยสุเทพ ตรงหน้าจอนะครับแถวดอยสุเทพนะครับ จุดที่ยืนถ่ายก็จังหวัดลำพูน ภาพที่เห็นอยู่ในจอไกลลิบๆๆคือจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์